สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้อยู่ครัวเถียงนากลางทุ่งอีกแล้วครับผม มื้อนี้จะเป็นเมนูแซ่บๆ แต่เป็นฝีมือคุณแม่ครับผม กับไอด้าด้วย ไอด้าเพิ่นออกมาเฝ้า มาเลี้ยงงัวครับมื้อนี้ ครัวบ้านทุ่งคือเก่าครับผม มื้อนี้ได้ปลาค่อมาครับผม ต้มส้มปลาค่อฝีมือคุณแม่ครับ ส้มสิเป็นส้มมดแดง ไข่มดแดงนะครับ ก็เป็นแนวสดๆ เลย มาดูดิ มา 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 มาละ มาละ ครับ ม่วงเป็นหมากเป็นต้นอยู่นี่ คุณแม่เพิ่นเลยสิมาเอาบักมดแดง โอ้ย ไปกินส้มบ่ได้หมากแค่นี้ต้นครับ
มันสิส้มบ่ล่ะ มันออกเบิดล่ะฮัม ยะ มันออกเบิด แม่มันนะ
โอ้
มันสิส้มบ่
มีไข่มดแดงพร้อมครับผม เอาใส่บักขามเปียกจักหน่อยก็ได้ โอ้ เด็ดแนวแซ่บเลยครับ ตอนเป็นบักม่วงใหญ่เลยครับ บักม่วงแก้ว บักม่วงเต็มต้นเลย ก็ผมแดกกับตอยไปกินส้มครับ จวดจาดจักบาทกัน เดี๋ยวปรุงรสดีไปเด้อ ครับ ต้มส้มปลาใส่ไข่มดแดง ต้มส้มปลาค่อใหญ่ครับ ใหญ่อยู่เด้ 7 ขีดครับ นี่ไง
โอ้ มันกัดแม่ต้องเก็บอะไรไปเลย
มาเด้อครับ กินส้ม กินส้ม
มันก็ร้อนตัว
น้ำปลาแดกนะครับ
เช้าแม่ เช้าแม่
ไข่เด้อแม่ อาบน้ำตากแดดมาดิแม่
ไข่แม่
ไปอาบในห้องน้ำไป
เรื่องพอดีครับ
ไป ก็จะพาไปอาบ
ได้อยากกินยำมะม่วงไหมสวัสดีแล้วสวัสดีค่ะเร็ว
อาเจค่ะ
นั่งลงนั่งลงทำดีๆ
พูดดีๆจะเป็นหน้าเบียร์สองจะเป็นบ้าเหมือนหน้าเบียร์
อืม
อยากเยี่ยมด้วย
เด้อ
เยี่ยมด้วย
ได้อยากกินเหรอ
อยากกิน อยากกินเกลือ
จิ้มเกลือ จิ้มรสดีได้ไหม
อยากกินเกลือน่ะเกลืออร่อย
เกลืออร่อย ถ้างั้นกินข้าวกับ โหยเกลือกินไหม
No
เอา
บอกกินกินมะม่วง
กินข้าวโหยเกลือไหม
อยากกินเกลืออยากกินเกลือ
ได้เคยกินบ่
อยากกินเกลือ
จิ้มเกลือ
เกลืออยู่ใส่ทีนี่
เดี๋ยวเอามาให้
โอ้ยคือปาดหลายแค่
บ่ได้
ปาดอันนี้ไงแม่
ปาดอะไรไงบ่
แม่น
โอ้ยเดี๋ยวลุกจะ
กดละร้อนละ
ถืออีหยังวะ
เอาโต๊ะนี่เหรอค่ะ โอ้ย
ยังดอกมันเป็นกระดาษเดียว
หวานเดี๋ยวทุกคน
อะไรเกาะ
หวาน
ปวดปากนี่อ้าวเด็กข้าวเดี๋ยวได้กินแน่ ปวดละด้า ปวดแล้ว
เมียวโมโนโกโก อาม่า เอ เยี่ยม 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 อ่า จุง จุง อุ้ย โอ้ my god
เอา
เอาผักหวานมาใส่เนาะบัดนี้
ขอโทษหลายๆครับขอโทษหลายๆเมื่อกี้เนาะไอ้ดา
อับบะอับบะอับ ปลาเป็นกุ้งปลาจิม
ปาดอันใหญ่ซ้ำใดปาดเนี่ย
ยำ ยังพีน่ะ นั่นเรา นั่นเรา
นั่นแหละมันไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
มันไม่ใช่เจ้าวะโอ้ยเขาแกนมาตัวนี้ครับ กินเลย
แย่เบี้ยว
เปรี้ยวอยู่บ่
ฮะ
ไม่ใช่เจ้า
ฮะ
เปรี้ยวบ่ <laughs> โอ้ยหัวสมซ้ำ บ่เปรี้ยวซ้ำเด้อล่ะ
จับอันหน่อยๆซื้อ บอกเขาไงเว้ย
บ่เปรี้ยวเลยล่ะครับบ่เปรี้ยวน้ำปลาแดกก่อน แต่เราเคยกินน้ำปลาแดกไหม
ไม่
หรือกินแต่เกลือเหรอ
กินแต่เกลือ เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวหรอก
เปรี้ยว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 
มันจะเปรี้ยวไปไหนอ่ะ
ใส่เยอะๆเมียน
พอแล้ว
เมียน
กินเค็มบ่ได้
เมียน นี่
เว้ยทำไมเคี้ยว
มาขอเกลือหน่อยได้
ห่างๆอย่างนั้น
ได้กินเป็นเหรอ
ตำรวจแก้วม่วง
ตามเกลือธรรมดาเนี่ย ที่จะเอาเกลือม่วง เอาแก้วธรรมดาเนี่ย
เปรี้ยว ที่มันเหนียวนะ
จ้า
เขาไม่ประเดี๋ยว
มันเข้าอ่ะเลย
เนี่ยปลาแดกในกระปุก นี่ตอนนี้เหรอ เอาเปรี้ยวไหมอ่ะ <laughs> อุ้ยทำไอ้ด้าทำถ่าเฮ้ ทำถ่าเปรี้ยวเฮ้ งั้นบ่
เปรี้ยว ดมขึ้นเลยไหม
ด้าทำถ่าเปรี้ยวเฮ้
กินเป็นหนึ่งนะ
ดูลุงแต่กินสิ ไม่เปรี้ยวเลย
เป็นไง
ไม่เปรี้ยว ไอ้ด้าทำถ่าให้
<laughs>
เดี๋ยวจะยำมะม่วงพร้อมครับ โอ้ยไม่เปรี้ยวเลย
อร่อย
ได้กินต้มปลาเลย
ต้มปลาใส่ไข่มดแดง
ไม่กินอ่ะ แต่
น่าอร่อยเลยเยี่ยม อร่อยมาก
นี่ครับ ต้มส้มปลาใส่ไข่มดแดง แบบ บ้านๆสารบ้านหน้าเมนูแซ่บๆคือเก่าครับผมเดี๋ยวผมจะยำมะม่วงก่อน
อากินในบ่อมะม่วงนี่ จะบอกเปรี้ยวป่ะ เดี๋ยว
กินข้าวด้วยสิ
รู้สึกไม่เปรี้ยว สงสัยไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวก็กินตัวกินต้มปลาพอดีป่ะ
อร่อย
กินไข่มดแดงด้วย
น้ำอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ ทำไงอร่อยมากๆกดไลค์เหรอ
อร่อยเลย
อร่อย
อร่อยมากๆ
<laughs>
ใส่ผักขามใส่แต่มือซุปน้ำสีส้ม
ได้เอา ปลาช่อนไหม
ไม่
เกี่ยวบ่
เอา
ไม่เอาเหรอ
เกี่ยวธรรมชาติ
โอ้ไอ้ดาบ
ปลาแต่อะไรที่เก่งแท้
กินคำใหญ่ด้วย
เอาปลาซะนี่มาทำ
อร่อย
โอ้ยอร่อย
บอกเขาอยู่สูงมาใส่
โอ้ยจะกินอะไรนะ
มดแดงนี่นี่
มันตายแล้ว
แกงไข่มดแดงอร่อยมาก
มดแดงกินได้หรอ
กินเลย
กินได้
ไม่กิน
จะกินกับคุณพ่อบ่ มากินกับคุณพ่อสิ เนี่ยอร่อยมาก
ทำไมมดแดงใส่นู่นนี่นั่น
พ่อชอบเลย
นี่แหละมันอร่อย มันอร่อยมากๆ
ข้าตายแล้วเนาะไม่กัดพี่แล้วเนาะ
มันตายแล้ว
ไม่
เอาเค็มบ่จางบ่ซิมหรอบ่
กอดกอดมือ
จางจังหน่อย
นั่นแค่คอยกัดมือ ชิมกันนะ
กินเลยจ้ะโอ้ย
โอ้ย
ไม่ดูคนเลย น้องอาจารย์
ดูไปได้เหรอ
ใส่อันนั้นทำไม จะเปรี้ยวเหรอ
ไม่
น่าเปรี้ยวไหม
รสชาติไม่ดี
ไม่ดี
เพิ่มรสชาติเข้าไปอีก
คำโตๆเลย
ดูนะ จะอ้อปากคำใหญ่
ไหนอ่ะ อร่อยมากๆ สดไข่มดแดง แซ่บหลาย
ปลามันตรงเนี้ย ดู ยังหน่อยอยากเลย
พ่อกินไข่มดแดง อ้ำเลย
นั่นเดี๋ยว
ร้อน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 
เร็วเร็วทำเลย มัน
ไม่ได้ก็กินเขาเก่ง
อร่อยปะโอ้ยกดไลค์เลยอร่อยมากๆ
อ้า
ห้ามร้องไห้นะเพราะมันอร่อยเกิน
ว้าย
อร่อยมาก
นี่ไม่ได้เขาชอบอย่างนี้
ว้ายชอบมดแดงเหรอ ว้าย
อร่อยมากๆเลยนะ
ร้อนมือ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 
ไม่ได้ไม่ เอาซิดไม่เอา เนื้อปลาเหรอชิ้นปลาเหรอ
เข้าปากเลย
เนี่ย
เข้าปากเลย
มดแดง
ไม่มี
เอาเข้าปากเลย
เข้ากิน
อย่างก็มีสองตัว
เอาไปตักไว้ ถ้ากินเบิดๆไปตักไว้อยากกินเอาไปกินมันจะอยากกิน กินเบิดไปกินเกี่ยงไว้
เอามดแดงเข้าเอา
คันเอาไปค้ำหัวกับพวก มาสิเบิด
เสียบ
อร่อยมาก
ป้าไอ้ด้าทำไม
อย่าคำโตขนาดนั้น
เก่งจังเลย
อร่อย
โอ้ย ครับ ปูว่า ไอ้ด้าอร่อยมั้ย
อร่อย
ไอ้ด้าตอนนี้ไหมตอนเยอะเลย
ว้าย
กินปลาด้วย
ติดปากยังเรียนหนังสือจริง
กินแต่น้ำมันบ่ แล้วพ่อจะกินมันเลย พ่อจะกินเลย
อิ่ม
รถค่ะ
ผู้ใดมา
พอพูดมาดอกรถลุงแสมดัง
แต่ไม่ได้ปิดประตู เพิ่งปิดเองลมพัด คำนี้คำโตมากเลย
อ่า
โอ้ย
เมียนออกเบิดเลย
อร่อย
มันผมก็มี
อร่อยมาก
แซ่บค่ะ
แล้วจะกินยำมะม่วงกับลูกเสือมั้ง เดี๋ยวกินข้าวก่อน
งำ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  เสียบ
แซ่บหลาย
อันนี้จะกินคำจำโต
คำโตๆเหรอ
อย่ากินคำใหญ่หลาย
หัวอันแรกจะกินคำใหญ่ๆเลยนะ
เอาคำนิดเดียวก็ได้
อืม
ป้าเราจะทำไงป่านนั้นนี่
มันจะค่ายอย่างนี้
กระจำตรงนั้นก็ได้
อืม
อันเดียวกัน
โอ้ย คำนี้ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เอาตัวปลาใส่ด้วย
บอก
ไอ้ว่า โตขึ้นจะเป็นอะไรเป็นหมอลำเหรอ
เป็นคุณหมอ
คุณหมอเหรอ
อันนี้อ่ะนี่เอาปลาใส่ด้วย
บอกเลย
ไม่ใช่เป็นหมอลำเหรอ
บอก
ร้องเพลง
บอกเป็นหมอ
อย่าทำอย่าทำ
เป็นพยาบาลเหรออย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดี
อย่าทำ มันบาป
งำงำ
โตแล้วเขาจะว่าเป็นบ้า
จะไปรักษาใครเนี่ย ถ้าเป็นหมอ
อยากแซ่บแซ่บ
รักษาพี่แก้ม หมอพี่แก้มป่วยเหรอ
ในการเป็นไข้อยู่
เหรอ
แต่ยังไม่มีชื่อคุณหมอ
พี่แก้มขาลาย บอกพี่แก้มขาลาย
ในการหาอะไรต้องฉีดยา แต่มีที่ฉีดยาอยู่นะ
เอาพี่แก้มไปเป็นสาวกรุงเทพแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่แก้มยังไม่มาหรอ
พี่แก้มจะสวยนะกลับมาจาก เสาขาลายแล้ว
ตอนนี้จะกินคำโต
โอ้ยมากินคำโตมากนะ
ไปกินคำใหญ่แล้วมันถึงหมด
มันก็อ้วกกันนะ
บัวอ้ว
อ้วกแล้วไอ้ด้าเก่งจังเลยเอา
วันนี้ไอ้ด้ามีน้ำเย็นกินด้วย
อ้าวโอ้ย แล้วจะไม่โตขึ้นอีกเหรอขี้โพ่เนี่ย
ก้อนไหลแล้ว ก้อนไหลแล้ว
กินเก่งขนาดนี้ขี้โพ่จะไม่โตขึ้นเหรอ
เอามา มามามา เอามา
ป้าเก่งป่านให้ต้นกินเขา
เก่งเกินแล้ววันนี้
เย็นเย็นมือเย็นมือโดนถูกน้ำถูกน้ำยิน
เก่งเกินไปแล้ววันนี้ เก่งผิดปกติแล้ว
ด้าคนเก่งเนาะ ไม่มีน้ำตาลเลย
แบบ
เยี่ยมเลย จะไม่เยี่ยมได้ไงเนาะกินคำใหญ่ขนาดนี้
อ่า
กินข้าวเสร็จ
ตรงสั่ง
โอ้ยพอแล้ว
ออกกำลังกายเด้อจะได้คลิปโพจะได้ลดลงหน่อย
ตามมันพิมพ์เพลง แซ่บค่ะ น้ำประเดี๋ยวห้องหวดแบบนี้
พอแล้วไอ้ด้า พ่อจะอิ่มแล้วเด้อ
โอ้โห
มันเก่งเกินไปแล้ววันนี้
ทำให้กินแซ่บจำได้ยินเขาแซ่บก็เบิดจะออกรุ่นโมง
เยี่ยมโอ้ย
เยี่ยมจังเลย พี่ไผ่สู้ไปได้เลย
<laughs> พี่ไผ่สู้ไม่ได้ พี่ไผ่ไม่กิน
ใส่ผิวดังนี่จ้ะ
เรื่องเจอฮะรวมกวง
อืม
การอยู่ต้ม
อืม
ซีนกับมัน ตัวนึง ตัวใหญ่
งำงำงำ
โจมกวนก็พอได้กิน
เสียบคัก
งำ
ที่เห็นว่าแสบคักครับ
งำ เสียบครับ
ไปหากินก็ต้องฝาน
โอ้ยพอแล้วไอ้ด้า
ก็ต้องดู
อืม
ไป
อร่อยถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
กับแพง เอาไปกับแพง
อืม
เป็นหน้าจากร้องอย่างกับที่
เชื่อ
อู้ครับคัก คักเนาะไอ้ด้าวันนี้อร่อยมากๆ
อ่
หาเมื่อเจ้านะ
โอ้
า
อย่าลืมออกกำลังกายนะวันนี้ออกกำลังกายหรือยัง จะได้ลดขี้โพลงหน่อย
ยัง
ยังเหรอ ถ้ากินข้าวละเยอะขนาดนี้ก็ ออกกำลังกายด้วยเด้อ
โอเค
นู่น
สู้พี่ไผ่ได้ สู้พี่ไผ่ได้พี่ไผ่สู้ไหม
เฮ็ดนะ
โอ้ไอ้ได้อิ่มแล้วเหรอ
ได้กินข้าวเพิ่งอิ่มอย่าไปออกกำลังกายมันจะอ้วก
ไม่อ้วก
เอาหมอนมาให้แม่หน่อย
ไม่นอนก่อนก็ได้
นอนก่อนก็ได้ นอนก่อนอุ้ยกินมั่มอีกเหรอ
ครับแซ่บๆเดี๋ยวผมยำหมูม่วงกินครับ
เอาไปนอน
โอ้กินมัมอีกด้วยเหรอ
กินมั่มอีก เอานอนนอน
ทีนี้ผมจะยำมะม่วงใส่น้ำปลาแดกครับผม รสครับ เนี่ยลูกดิก ยำ มะม่วงครับผมใส่น้ำปลาแดกนัวๆ
แล้ว
ได้กิน กับลูกแต่ไหมเนี่ย โอ้ กินไหมอ่ะ
ได้แม่มาให้นอน ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน แล้วลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน
อย่ากวน
เออนั่นแหละลุกขึ้นนอนดีๆ
แม่อย่ากวน
เอาไม่ได้กวน
แม่อย่ากวนเนี่ยแม่บอก
ก็เลยสิกวน ขอให้นอนดีๆกว่านั้น
เอาละ อร่อยมากๆนะ อร่อยมากๆ
ถ้าอร่อยไหม เอากินแล้ว เฮ็ดนะ
ไอ้ด้าบอก FC หน่อยสิ
ไปเฮ็ดน้ำผู้ไฟแล้วหรือเปล่า
บัว เยี่ยมไอ้ด้าจะนอนแล้วเหรอ นอนพักผ่อนเลยแต่ก็จะลงไปนอนอยู่กระท่อมกลางนานั่นแหละ เริ่มเข้าหนาแรงหนาแดดแล้วครับเริ่มหนาวแล้ว
ตื่นแล้ว
เอ้า ตื่นแล้วเหรอ ติดตามเลยครับผมต้มส้มปลาค่อ ใหญ่ใส่ไข่มดแดง อร่อยมากๆ
พี่อย่าไปกับลุงเตี๋ยนะพี่มานอน
ตำบักม่วงรายการครับผม เอ้า สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
น่าจะไปนอนนะทีเนี้ย กินข้าวอร่อยไหมวันนี้
อร่อย
อร่อยมากๆ โอเค เดี๋ยวพบพ่อกันใหม่กับไอด้านะคะเนาะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ